เป็นอิสระเลยเนาะควายเนี่ย เพิ่นอยากไปกินทางใดตื่นมาเพิ่นก็ไปกินเลย แต่ว่าคลิปนี้ทีมงานของเราได้มาค้นพบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในกลางป่าลึกนะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราสิเข้าไปถามอ่าชีวิตการเป็นอยู่ของ ชาวบ้านเพิ่นเนาะ อ่าท่านผู้ชมถือว่าด้านหลังของหมู่บ้านนี่ถือว่าเป็นห้วย เป็นห้วยแล้วก็มี เป็นน้ำตกเนาะท่านนะ <laughs> ครก ครกตำข้าวของเพิ่นเนาะมีครกกับสากเนาะ เป็นอุปกรณ์ตำข้าวเพิ่น ควายหลายหลายพี่น้องบ้านนี่ ทั้งควายทั้งหมูหลาย นี่เป็นบรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านนะท่านผู้ชม เนาะเป็นบ้านที่ บ่มีไฟฟ้า หากไม้เป็นของป่าที่เพิ่นเก็บไปขาย น่าจะเป็นทั้งยาสมุนไพร ชนิดหนึ่ง บ้านป่าบ้านดงอลีแล้วเนาะเนี่ยอยู่กลางป่าลึกแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังเลยเนาะท่านผู้ชม น้องควายเฮ้ยเฮ้ยไล่ไล่ไล่ อย่าตามมานะจ๊ะ สบายดีท่านผู้ชมสบายดี ตอนแลงวันที่ สิบเก้า มิถุนายนปี สองพันยี่สิบสาม แต่ว่าคลิปนี้ทีมงานของเราได้มาค้นพบหมู่บ้านแห่งหนึ่ง ที่ตั้งอยู่ในกลางป่าลึกนะท่านผู้ชม ที่เอิ้นว่าบ้านตะแหลกน้อย ซึ่งว่าเป็น พี่น้องลาวเทิงชนเผ่าบลูเนาะแต่ว่าเพิ่นมีภาษาปากเว้าเป็นของตัวเอง แต่เราก็ <laughs> บ่น่าเชื่อเนาะว่าในป่าลึกพี่เพิ่นก็ยังสิมาตั้ง หมู่บ้านอยู่ มีอาศัยอยู่เนาะ ถือว่าบ้านนี้มีสัตว์เลี้ยง ควายหลายเนาะท่านผู้ชมสังเกตเห็น นี่เนาะ ทางนี้ก็คน ชาวบ้านเนาะเดี๋ยวเราสิเข้าไปสอบถามชีวิตการ เป็นอยู่ของเพิ่น อ่า มีชีวิตการเป็นอยู่แบบใดเนาะท่านผู้ชม แต่ว่านี่เป็นสภาพบ้านเฮือนเนาะ ควายหลายหลายพี่น้องบ้านนี่ ทั้งควายทั้งหมูหลาย นี่เป็นบรรยากาศทางเข้าหมู่บ้านนะท่านผู้ชม เนาะทีมงานเขาก็เอารถจักรมา แซ่บ เดี๋ยวเราสิเข้าไปถามอ่าชีวิตการเป็นอยู่ของ ชาวบ้านเพิ่นเนาะว่าเพิ่นมีชีวิตการเป็นอยู่ จั่งใด
อืม ผู้ที่อธิบายได้
เนาะ โอ้ย ไม่เท่ากับ หลานน้อยเพิ่นกำลังเฮ็ดหยังเนาะนี่ หึ เฮ็ดหยังนี่นาง หึ เอาอีกแล้วบ่เข้าใจอีกแล้ว
มันเป็นความลาวเด้อตัวนี้ บ่ได้
โอ้เพิ่นบ่ บ่ได้ เฮ็ดหยังเนี่ยถามเพิ่นดู
กระเทาะนะจ้าบ่ หมักไหม้ป่า หมักไหม้ป่า
หึ
หมักไหม้ป่าแต่บ่ฮู้เป็นหมากเป็นชนิดเลย
หมากไม้ป่าบ่เนี่ยเพิ่นกำลังผ่าหมากไม้ป่าชนิดนึงเนาะ เอ้า แต่ว่าบ้านนี้บ่มีโรงเรียนบ่ บ่มีโรงเรียนบ่บ้านนี้
บ่มี
บ่มีเด็กน้อยไปเรียนไสซั่น บ่ได้เรียนเลยเนาะเด็กน้อย ก็สมพอเนาะเพิ่นบ่เข้าใจ อ่าความลาวปานใดแต่เพิ่น อาจจะ ต้องใช้ล่ามแปล ภาษาบรูเนาะ น้องลาวเทิง แต่ว่าหลังคาเรือนก็ประมาณแปดหลังคาเรือนอันนี้เพิ่นกำลังผ่าหมากไม้อยู่ โอ้ ควายหลายขนาดเนาะบ้านเนี่ย ฮู้ๆหนึ่งเนาะ ควายนี่เพิ่นปล่อยให้กิน ตามธรรมชาติเลยเป็นอิสระเลยเนาะควายนี่ เพิ่นอยากไปกินทางใดตื่นมาเพิ่นก็ไปกินเลย ไปเยี่ยมยามเพิ่น
บันชวนบันชวน
ชวน อืม เป็นอะไรเฮ็ดเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังนี่
ตาคุณท่า
โอ
อยู่ในชื่อเนี่ย
้
บ่ได้ไปให้บ่
เออมันไปให้แล้ว
มาแล้วเนาะ
บ่ได้ไปให้ มาแล้วมาแล้ว
เมื่อมนุ่มตาบัด
เยอะเป็น
เสียยาให้แล้วช่วงนี้เนาะ
โอ้
อืม
เพิ่นเฮ็ดให้หยังให้ข้าวบ่ปลูกข้าวบ่
ภูเขา
พวกเขา
แถวนี้ก็ปลูกมันต้นอยู่บ่
พวกมันต้นก็มีมันต้นก็ปลูกเขาก็ปลูก
โอ้เดี๋ยวให้เฮ็ดสองให้เนาะ
เออ
ให้มันต้นแน่ให้ข้าวเลี้ยงแบ้บ่เฮือนเจ้าโอ้เฮือนเพิ่นเลี้ยงแบ้จักโตนี่แบ้นี่อ้าย
ยังหายังห้าโตหกโต
อ้าวโตแบ้เพิ่นเอามาแจกให้บ่หรือว่าซื้อเอา
คือเอา
ซื้อเอา
อืม
อ๋อ เลี้ยงแบ้เลี้ยงหยังเนาะ นี่แหละทางหลังเฮือนเพิ่นก็บ้านนี้บ่มีไฟฟ้าเนาะบ้านเนี่ย เพิ่นก็ยังตำข้าวอยู่ มีครกตำข้าว อาจจะเป็นสากตำข้าวเนาะ บ่มีควายมีหยังบ่อ้าย บ่มีเนาะ เอ้ยควายยืนเบิ่งอยู่ <laughs> โอ้ น้องควายเฮ้ยเฮ้ยไล่ไล่ไล่ อย่าตามมานะจ๊ะ อ่าท่านผู้ชมถือว่าด้านหลังของหมู่บ้านนี่ถือว่าเป็นห้วย เป็นห้วยแล้วก็มี เป็นน้ำตกเนาะท่านนะ <laughs> ถือว่าชาวบ้านเพิ่นอาศัย ใช้น้ำในห้วยนี่เป็นน้ำใช้อาบแล้วก็ใช้เฮ็ดปรุงแต่งอาหารแล้วก็ กินแต่เพิ่นก็ต้มก่อนเนาะเพิ่นจึงได้กินเนาะ นี่เนาะเป็นห้วย นี่เนาะ แล้วก็ทางด้านหลังนี่ก็เป็นเส้นทางเส้นทางที่ออกสู่หมู่บ้านอื่นอีกเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะสังเกตว่าการตั้งบ้านเรือนของพี่น้องชนเผ่าบรูนี่เพิ่นจะตั้งในจุดที่ว่า มีลำธารมีห้วยน้ำลำธารไหลผ่านเนาะเพื่อสะดวกสบายแก่การดำรงชีวิต เดี๋ยวเราสิตัดภาพเข้าไปชมในหมู่บ้านกันต่อเนาะท่านผู้ชม นี่เนาะท่านผู้ชมถือว่า สำหรับอ่าบ้านนี้ถือว่าเป็นบ้านตะแลโค้งเนาะเพิ่นเอิ้น มีเพียงเจ็ด อ่าหลังคาเรือนมีเพียงเจ็ดหลังคาเรือนมีแปด ครอบครัวที่ว่าอาศัยอยู่ใน หมู่บ้านนี้เนาะท่านผู้ชม นี่เราสิเลาะยามไปแต่ละหลังคาเรือน เป็นภาพวิถีชีวิตแล้วก็เป็นภาพบ้านเรือนที่ว่าบ้านนี้ยัง เป็นบ้านที่ บ่มีไฟฟ้า เนาะท่านผู้ชมที่ว่าการ ตำข้าวเนาะยังมีให้เห็นนี่คือเป็นครก ครกตำข้าวของเพิ่นเนาะมีครกกับสากเนาะ เป็นอุปกรณ์ตำข้าวเพิ่น แต่ว่าหมู่บ้านเพิ่นใช้ แสงโซลาร์เซลล์หรือว่าพลังงาน แสงอาทิตย์เนาะ นี่ไปทางด้านนี้ก็ ประชาชนเพิ่นยังนั่นอยู่ มามามาแต่ให้บ่ บ่เข้าใจเพราะว่า มันก็จะว่าแต่ให้บ่ถามมันดู
มาแต่ มาแต่ขุดหากไม้
อ๋อคุณหางไม้ เพิ่นมีครับซื้อหางไม้มีคนไปไปขายเอาไปขายอยู่นอกพุ่นบ่ เอาไปขาย
หากไม้นี่คมนะจับแตะเบิ่งนี่คมมันเลย
แม่นบ่
คมคมกว่าบี้อีก
แต่ว่านี่เอาไป ดองเหล้าบ่บองเหล้าบ่
ไปขายให้เวียดพ่อค้าชาวเวียดนาม้
โอ เวียด
พ่อค้าชาวเวียดนาม
ขายให้เวียด นี่เพิ่นก็อ่านั้น เก็บของป่าไป ขายเนาะท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นห้างยา
หักยา
พ่อค้าชาวเวียดนามรับซื้อไปต่อ น่าจะเอาไปเป็นยาดองเหล้าดองหยังอะไรเนาะท่านผู้ชม เนาะ ไปเลาะไป ไปเลาะเออถามไปก่อนครับว่าเออสบายดีได้
เจ้าสวัสดี
เออแต่ว่าชื่อหยังไง
โซ
โซ
เออ
ไอโซเนาะ
อืม
อายุเท่าไหร่แล้วปัน
อายุเลยได้สามสิบปลาย
อายุสามสิบปลายไอโซอายุสามสิบปลายเนาะถือว่า อันนี้เพิ่นเอิ้นบ้านหยังไง
บ้านตะแรก
บ้านตะแลก แต่ว่าทั้งหมดนี่มีจักครอบครัวจักหลังคาเรือน
แปดหลังคา
แต่หลังคาเรือน แต่ว่าบ้านเราเนี่ยบ่บ่บ่ทันมีไฟฟ้าเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าตำข้าวบ่
เออนั่นแหละตอน
ส่วนหลายตำยามเช้าบ่ตำยามแลง
เออยามเช้าก็ตำเลยคันคัน้
โอ
ขาดแบบข้าวสารก็ยามแลงก็ตำ
ตำแต่เช้าๆแล้วไปไร่แม่นบ่
จ้ะ
เฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดไร่บ่ทางนี้
จ้ะให้ได้ละ
เฮ็ดไร่ให้ข้าวมันก็ปลูกบ่สวนมัน
เออมันก็เขาสิเริ่มปลูกปีนี้จ้ะ
โอ้หาก็เริ่มปลูกปีนี้
อืม
เอ่อ หลักๆก็มีแต่เฮ็ดไร่บ่แต่ละมื้อก็ไร่เนาะ
บ้านบ้านตะแลกนี่ยังอ่า น้ำยังใช้น้ำห้วยอยู่
แม่นบ่
เป็นบ้านบ่มีน้ำประปาแล้วก็บ่มีน้ำบ่อบาดาล
บาดาลบ่มีประปาบ่มี
บ่มี นั่นแหละ
โอ้ถือว่าถ้ามี ผู้ใหญ่ใจดีมาเจาะบาดาลให้นี่ก็ถือว่า
ถือว่าดีแล้ว
เป็นการดีแล้วเนาะ
แม่นละเพราะว่าบ้านเป็นอีกบ้านหนึ่งที่ยังบ่มีน้ำบาดาลเด้เขาเจ้าอาบน้ำห้วยเป็นหลักเลย
อืม น้ำห้วยเป็นหลัก
กินน้ำห้วยใช้น้ำห้วยอาบน้ำห้วย
แต่ว่ามีเพียงแต่แปดหลังคาเรือนเนาะถือว่า
แม่น
ถ้าได้มีบาดาลจักอันหนึ่งนี่ก็ชื่อสิสะดวกอยู่เนาะ
แม่นแม่น
สะดวกสบายแต่ว่าถ้าท่านใดเบิ่งคลิปแล้วก็อยากมีการช่วยเหลือก็สามารถ ติดต่อทีมงานเรามาได้เลยเนาะเดี๋ยวทีมงานเราสิมาประสานเองเนาะ
แม่นละ
หรือว่าสิมีเครื่องมีของมา แจกมาหยังเป็นเสื้อผ้าหรืออะไรก็ก็ได้เนาะก็
ติดต่อเข้ามา
ก็รับคือกันเนาะ
แม่นละ
แม่นบ่ เราก็รับคือกันถ้าว่ามีการช่วยเหลือ
เสื้อผ้าหรือว่า
เป็นเสื้อผ้าหรือว่าสิ่งของอำนวยความสะดวกต่างๆเนาะ เป็นยาเป็นหยังก็ติดต่อทีมงานเรา แต่ว่า อาชีพหลักๆเพิ่นนี่ถือว่ามีแต่เฮ็ดไร่เนาะ ก็บ่ได้ อันนั้น ถือว่าออกออกไปนอกไปหยังนี่ก็สะดวกอยู่บ่เส้นทางเส้นทางนี่
เออก็คันบ่ได้ฝนตกก็ใครในเรื่องคันฝนตกก็ออกบ่ได้แล้ว
โอ้ฝนตกก็
เออทางก็มันมืดเนี่ย
มันมืดเนาะคันฝนตกก็อยาก
เออมืดทางคู่
สัญจรยากเข้าออกเนาะ
เออก็ยาก เข้า
หน้าฝนลำบาก
อืม อืมเอาเอาเท่านั้นแหละอ้ายขอบใจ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  อันนี้เพิ่นมาแต่ เก็บของป่าเนาะ โอ้ เนาะ ท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้เราอยู่ใจกลางหมู่บ้าน
มาแต่ไร่แต่สวนชาวบ้านก็
หมู่หลายเนาะ หมู่หลาย บ้านนี้เฮ้ย ไป เดี๋ยวย่างรอบไปเบิ่ง
เจ้ามาขุดกับไผขุดหามาขุดกับกระยากเจ้าบ่
เออ
คนผู้ใดกระยากเจ้าคนนี้บ่
เอาอยู่นี่บ่พอเท่านะ
บ่ได้คนละคนกัน
เอ้า
<laughs> คนละคนกัน
โอ้คือคือกันซื่อๆเนาะ เอาคนละคนกันสบายดีเด้อพ่อเฒ่าบันส่วนส่วนพ่อเฒ่า นี่แหละเนาะ หากไม้เป็นของป่าที่เพิ่นเก็บไปขาย น่าจะเป็นยาสมุนไพรชนิดหนึ่งเนาะแต่ว่าเราบ่รู้แต่ว่ามันออกรสชาติมันจะขมๆ
ผม
เห็นว่าภาพบ้านเรือนเพิ่นก็มีเพียงมาแต่ไร่บ่เอ้ยโอ้มาหากิน
ได้ยังคน
ได้ยังน่ะ
เบิ่ง
โอ้เพิ่นเพิ่นมาแต่เก็บหน่อไม้หาหน่อไม้เนาะ
ทำไมเข้าไปเลย
สภาพบ้านเรือนไอ้หลังนี้เราไปเยี่ยมยามแล้วเนาะหลัง
จักหน่อยเอาหายเดี๋ยวไป
นี่แหละนี่แหละเนาะที่ชีวิตเพิ่นบ้านป่าบ้านดงอีหลีแล้วเนาะนี่อยู่กลางป่าลึกแต่ว่าบ่มีไฟฟ้าบ่มีหยังเลยเนาะท่านผู้ชมใช้พลังงานแสงอาทิตย์หรือว่าโซลาร์เซลล์เนาะ <laughs> เนาะชีวิตก็โอเคเนาะสบายดีเนาะท่านผู้ชมสบายดีอีกเทื่อหนึ่งถือว่า อี พี นี้ได้มาเยี่ยมยามพี่น้องบ้านตะแลกก็ถือว่าได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นเนาะถือว่าบ้านนี้เป็นบ้านน้อยท่านผู้ชมมีเพียงแปดหลังคาเรือนแต่ว่า อี พี นี้ก็เป็น อี พี สั้นๆให้ได้เบิ่งวิถีชีวิตการเป็นอยู่ถือว่าเป็นกรณีศึกษาให้คนรุ่นหลังเนาะได้ศึกษาถึงวิถีชีวิตของพี่น้องเผ่าบลูอ่าเขตเมืองเซโปนเฮาเนาะจั่งใดก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานวิถีชนบทของพวกเราเลยเนาะสบายดีท่านผู้ชม